ไปไสบ่ฮู้
บ่อยู่แล้วเนาะ
โดยพ่อแม่เพิ่นก็ปะแต่ยังน้อยๆเนาะ
อืม
ปะทิ่มให้น้องมาเลี้ยง
เราเราเราเป็นพิการนี่เป็นเป็นแต่เกิดเลยบ่อ้ายเป็นแต่กำเนิดบ่หรือว่าเป็นนะ
ก็แต่เกิดเราก็บ่เป็นพิการ เป็นย้อนพ่อแม่แล้วก็เจ้าผิดกันนะผิดกันแล้วไป ไปทิ่มแถดงแถป่า
โอ้น้องเพิ่นนี่ได
แม่น
โอ้ แล้วทีมเพิ่นแล้วก็เลยว่าเป็นนั่นนี่บ่บ่อยากรู้สาเหตุที่เราว่าย่างบ่ได้เลยนะเราเป็นแบบหักกระโตหักครึ่งท่อนเลยนะมันเป็นหยัง
โดยแล้วก็
ที่ว่าเราเราย่างบ่ได้ที่ว่าเราข้านไปนะ
และ
เราข้านไปนะมันหักนะมันเป็นนำหยัง เป็น
เป็นนำ พ่อแม่โยนทิ่มลงเฮือนว่าหรือว่าปะอยู่ดงอยู่ป่านะ
โอ้ เป็นแบบนั้นความหมายว่าเพิ่นบ่อยากเลี้ยงเนาะ
โดย
เพิ่นเลี้ยงบ่ไหวเนาะ
แม่น
อืม เพิ่นเลี้ยงบ่ไหวเพิ่นดูแลบ่ไหวแล้วก็เลยว่า เอาง่ายๆใช่ว่าปะซะเนาะ
โดย
อืมและอ้ายๆน่ะเป็นคนที่ว่าช่วยเหลือเพิ่นเนาะ
โดย
ถือ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมสุขคนครับ กราบสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยนำเด้อครับผมนะครับที่เขามาเบิ่งช่องนี้นะครับพี่น้อง พี่น้องครับผมก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับมาฝากตอนพี่ตอนน้องคือเก่านะครับซึ่งเป็นคลิป นะครับมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ดังก็ว่าได้นะครับที่สปป.ลาวนะครับพี่น้องครับซึ่ง ชื่อช่องว่าเบลลี่นะครับ นะครับซึ่งผมก็ไปติดตามอ้ายเพิ่นมานานแล้วนะครับพี่น้องครับผมก็กราบขออนุญาตอ้ายนำนะครับเบลลี่นะครับขอนำเอาคลิปมา reaction มาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำนะครับพี่น้องครับ ซึ่งนะครับเบลลี่เพิ่นไปถ่ายคลิป น้องสาวคนหนึ่งนะครับซึ่งเพิ่นจะพิการนะครับพิการครึ่งโตนะครับ ซึ่งน่าสงสารแฮงนะครับเห็นอ้ายเพิ่นไปถ่ายนะครับ พิการครึ่งโตนะครับพ่อกับแม่ถิ่มมาตั้งแต่น้อยนะครับ ถิ่มมาแต่ตั้งแต่น้อย คือประมาณแบบว่าผมได้ฟังน้องเล่า ผมได้ฟังไอ้ผู้เลี้ยงเพิ่นน่ะนะ เล่านะครับที่ว่าเบาลี่เพิ่นถามนั่นนะพี่น้องครับซึ่งพ่อกับแม่นี่ ประมาณว่าบ่อยากเลี้ยงนะพี่น้องครับแล้วกลับไปถิ่มในป่า นะครับ จนว่า ผู้เก็บเอามาเลี้ยงนี่เพิ่นเห็นนะครับ เพิ่นก็เลยขอเอามาเลี้ยงจังซี่นะครับ ก็เลยว่าน้องเพิ่นพิการนะครับครึ่งโตนะครับซึ่งน้องเพิ่นเวลาที่เขาไป เข้าห้องน้ำ ไปขี้ไปเหี่ยวไปอาบน้ำจังซี่นะครับน้องเพิ่นก็ลำบากนะครับซึ่งห้องน้ำก็บ่มีนะครับห้องน้ำก็บ่มีหม้องขี้หม้องเหี่ยวก็บ่มีนะครับเห็นแล้วก็ เป็นตาสงสารนะครับพี่น้องครับผมจึงอยากเอาคลิปนี้ มาฝากมาตอนพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องครับ เอาละพี่น้องครับไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องครับก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งคลิป นะครับก็ฝากพี่น้อง กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ กาคลิปนี้การยาวประมาณ ยี่สิบกว่านาทีนะครับก็ขออนุญาตเบาลี่นะครับ เอ่อเอามานำ reaction นะครับบ่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับนะครับเอาละพี่น้องครับไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องครับ
ซีเบอร์สุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้มานำเบาใจพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้องคอฟฟี่มานำเบาใจสวัสดี มานำเสียใจเพิ่นสิเอาเครื่องไปให้น้องพิการ แล้วก็เลยว่าเพิ่นชวนมาเป็นเป็นหมู่มาเล่นนำกันพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาพอดีวิธีก็ได้สิ้นนี่แหละมาให้สองอันสิ้นของของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น เพิ่นของมิลลี่แต่ของเอื้อยฮักเพิ่นมาเพิ่นซื้อให้แจก เห็นน้องพิการในช่องเบาใจแล้วพอดีเบาใจเพิ่นพามา เลยว่า มาเบิ่งนำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าตากเขาอันนี้ฝนสิตกกันได้ในคอฟฟี่ ครึ้มมาเลยพี่น้องเอ้ยฝนก็จะตกนะสวัสดี เออ เอาลงนี่บ่ เออ เบาใจเพิ่นพาย่างมาซอยนี้ เดี๋ยวลงมาทางพี่ก่อนค่ะ เพิ่นพาย่างเลาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นแรกเข้ามาพี่บ้านคุ้มเนี่ยเพิ่นแรกเข้ามาก่อนบิลลี่ยังบ่เคยเข้ามาแต่ว่าบ้านเนี่ยบิลลี่เคยมาหลายเทื่อแล้ว แต่ว่าบ่เคยเข้ามาทางซอยลุ่มนี่จักเทื่อ เออเฮือนอยู่ลุ่มนี่บ่ เฮือนหลังนั่นบ่เอ้ย โอ้เฮือนเฮือนอยู่นี่บ่เอ้ย เข้าใจ
ตัวนี้แหละ
เฮือนหลังนี้บ่
มากับบ่เป็นลีกับบ่ใจเหมือน
โดยสบายดีเด้อ เอฟ ซี น้องคอฟฟี่ <laughs> โดยสบายดี
อยู่บ่ล่ะ
เอาบันชวนนายบันชวนโดย อัน มาน้ำเบาใจมื้อนี้ว่าใจพามา
โดย
อืมไปทางใดเลย
พูดนะไปที่อาบน้ำอยู่
ผู้ใดผู้ใดเป็นผู้ปกครองเจ้าบ่
โดย
เจ้าเป็นผู้ปกครองเพิ่น
โดย
โอ้เบิ่งเด้ออันขอถามหน่อยเด้อแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอติดไมค์หน่อยเด้อ เจ้านี่เป็นผู้ปกครองผู้ดูแลน้องเพิ่นนี่บ่
โดย
เพิ่นไปได้มาจากไหนเลยทำบิดนี่เพิ่นเป็นเป็นลูกหลานแท้ๆบ่หรือว่าเป็น เป็นพี่น้อง
ทำก็เป็น พี่น้องก็บ่แม่นเป็นพี่น้อง ก็บ่แม่นเป็นลูกหลานแต่ คน บ่รู้จักกันแต่ว่าอีต้นเพิ่นสิแต่ น้อยๆพ่อแม่เพิ่นทิ่มเพิ่นนะ แต่อีต้นเราก็เอามาเลี้ยง
อืมแล้ววันนี้พ่อแม่เพิ่นยังอยู่บ่พ่อแม่น้องสาวนี่
พ่อแม่เพิ่นก็บ่อยู่เลยจักไปไสบ่ฮู้
บ่อยู่แล้วเนาะ
โดย พ่อแม่เพิ่นก็ปะแต่ยังน้อยๆเนาะ
อืม
ปะทิ่มให้น้องมาเลี้ยง
เราเราเราเป็นพิการนี่เป็นเป็นแต่เกิดเลยบ่อ้ายเป็นแต่กำเนิดบ่หรือว่าเป็นนะ
ก็แต่เกิดเราก็บ่เป็นพิการ เป็นย้อนพ่อแม่แล้วก็เจ้าผิดกันนะผิดกันแล้วไป ไปทิ่มแถดงแถป่า
โอ้น้องเพิ่นนี่ได
แม่น
โอ้ แล้วทีมเพิ่นแล้วก็เลยว่าเป็นนั่นนี่บ่บ่อยากรู้สาเหตุที่เราว่าย่างบ่ได้เลยนะเราเป็นแบบหักกระโตหักเครื่องท่อนเลยนะมันเป็นหยัง
โดยแล้วก็
ที่ว่าเราเราย่างบ่ได้ที่ว่าเราข้านไปนะ
และ
เราข้านไปนะมันหักนะมันเป็นนำหยัง
เป็นนำ พ่อแม่โยนทิ่มลงเฮือนว่าหรือว่าปะอยู่ดงอยู่ป่านะ
โอ้ เป็นแบบนั้นความหมายว่าเพิ่นบ่อยากเลี้ยงเนาะ
โดย
เพิ่นเลี้ยงบ่ไหวเนาะ
แม่น
อืม เพิ่นเลี้ยงบ่ไหวเพิ่นดูแลบ่ไหวแล้วก็เลยว่า เอาง่ายๆใช่ว่าปะซะเนาะ
โดย
อืมแต่อ้ายๆน่ะเป็นคนที่ว่าช่วยเหลือเพิ่นเนาะ
โดย
ถือว่าเป็นอีกผู้หนึ่งที่ว่ามีจิตใจเอื้อแผ่เพื่อแผ่ได้พี่น้องเอ้ยหรือว่าภาษาบ้านเฮาเอิ้นง่ายๆว่า จิตใจดีหรือว่าใจบุญเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราน่ะช่วยเหลือน้องคนนี้น่ะ
โดย
ให้มาอยู่นำแล้วก็มาเลี้ยงเลี้ยงแต่น้อยๆแม่นบ่เจ้าเลี้ยง
โดยเลี้ยงแต่ แต่อยู่ สี่ห้าเดือนสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละ
สี่ห้าเดือน
โดย
โอ้ก็จนใหญ่ปานนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้อายุเราประมาณจักปีไอ้กะได้บ่
ประมาณสาวสองสาวสามปีแล้วบ่
เออสองกับสามปีเพิ่นยังอาบน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย สองกับสามปีนึงเนาะ
โดย
หากินอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นกินอยู่ไสนอนอยู่ไสเดี๋ยวนี้
กินอยู่เฮือนนี่
เออเราเราเว้าภาษาลาวเป็นบ่
บางคำก็เป็นบางคำก็บ่เป็น
เออหากภาษาภาษาชนเผ่าเฮานี่ก็เป็นปกติบ่
โดยเป็น
อืม คือว่าลาวนั่นอันเนาะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเป็นแต่เกิดเนาะที่ว่าเพิ่นพิการเห็นบ่ใจเอาลงเนาะ
โดย
เป็นเขาจะว่าเป็นน้ำพ่อน้ำแม่เนาะบ่อยากดูแลลูกว่าซะ
โดย โดย
ผิดกัน
คันเท่าที่ข้อยเบิ่งนี่ลักษณะนี่ฮะลักษณะแบบว่า ดูแลลูกบ่ได้แล้วผิดกันลักษณะแบบ สิบ่เอาลูกไว้อะนะลักษณะทำลายลูกอย่างประมาณนี้นะแต่ว่าลูกก็เลยพิการตลอดชีวิตเลยนะ
แม่น แม่น
มันนั่นอันนั้นนี่ได้ไปเลยทิ่มแล้วแล้วก็เอาไปทิ่มอยู่ป่าได้
ทีมแล้วเอาไปทิ้งอยู่ป่าอีก ลักษณะแบบว่าโยนลงแต่เฮือนน่ะบ่อยากเลี้ยงเอาง่ายๆซะว่าว่าบ่เอาไว้อะนะ แล้วก็
ลูกนะ
อืม เออแล้วอ้ายนี่เป็นคนไปเห็นน่ะเอามาเลี้ยงไว้เนาะ
น้องก็ แต่กี้ก็ป้าของพ่อเราอยู่เฮือนนี้
อืม
แล้วไปค้าขายอยู่ตลาดแล้วก็จะบ่มีลูก
โดยโดย โดยโดย
แล้วก็เจ้า มาขอมือเลี้ยงนะ
โอ้
แต่ผู้เลี้ยงนี่ก็ตายหมดแล้วผู้สองผัวเมียตายหมดแล้ว
โอ้ผู้ สองของผู้เมียตายมาแล้ว
โดย
แล้วบัดนี้แหละเจ้าเลี้ยงต่อ
โดยปะเนี่ยน้องเลี้ยงต่อ
โอ้เราก็เป็นคนดีคนหนึ่งในพี่น้องไอ้ที่ว่าควรเอาเป็นแบบอย่างนี่แหละเห็นคนทุกข์ยากลำบากอะเราก็บ่ได้บ่ได้ป้าบ่ได้หยังไงเบาใจ
น้องเลี้ยงก็
เราเราเรานิสัยดีนะ
น้องเลี้ยงอายุแต่สิบปีนะน้องเลี้ยง
เออนิสัยดี อืม
แต่อย่างน้อยก็ป้าของพ่อเราเป็นผู้เลี้ยง ป้าของพ่อเราตายทิ่มแต่อายุสิบปี
อืม อ๋ออืมอืมอืม
น้องเลี้ยงแต่อายุสิบปีมาถึง
ถือว่าเจ้านี่ช่วยเพิ่นเนาะช่วยเพิ่นดูแลเพิ่น
โดย
เลี้ยงด้วยความผูกพันได้บ่ดีแบบ
แม่นบ่แบบแบบแบบคนในเฮือนเลยบ่
ก็ซ้ำมันใหญ่มานำกันนั่นแหละ
แม่น
อืม
เลี้ยงมาเลย
กินผักกินหญ้าก็กินน้ำกัน
กินนำกันเลยเนาะ
โดย
สำคนใน
ปกติครับบ่เฮ้ยใจปกติอันเราบ่ขี่ล้อนะเราไปน่ะได้เฮ้ย ถูมาเลยบ่
เรา
ไอ้บ่ได้เห็นบ่นั่น
ทูมาเลย
บนทางอันนั้นเราคานไปทายไปเบาได้
โอ้ย
ทางตัวใด
นี่ตัวมันเป็นแปลนนั่นเลยตัวบ่มีหญ้า
เดินทางนี่
เออตัวบ่มีหญ้านี่อันนะฮะ
แม่นเราคานไป
เรา เราขี่บ่ได้หรอกหรอนะ
เอ้า
ลองลองมันก่อนแต่รถเข็นเนี่ยเราขี่บ่ได้แน่นอนเลยเพราะว่าขาเราพับ
บ่ได้
เอ้า บ่แม่น เดี๋ยวนี้หันเรานอนอยู่นำกันกับอ้ายอยู่ในเฮือนนี่บ่น้องสาวเพิ่น
โดย โดย
เออเห็นบ่ใจเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่ แล้วพอดีเฮาก็เลยว่า เบิ่งว่าสิไปจอบเบิ่งก่อนว่า เออลักษณะเราแบบกระโตเราบิดเบิดเลยเนาะ
โดย
คือตอนเล็กน้อยคันเขาถิ่มมันก็กระโตมันก็ไปแล้วคนเฮา
บิด แม่น
เบิ่งไปย่างเบิ่งเราขี่รถเข็นได้บ่ โอ้ อ้ายเพิ่นนี่ก็น่าสงสงสารคือกันในเฮือนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยผู้ดูแลน้องนี่ ก็บ่แม่นลูกเราดอก
เรานั่งบ่ได้ เตะตะคุย
จับให้เราก่อนจับให้เราอย่ามันสิปีด
ขึ้นได้บ่ อันน่ะให้เราใส่สินดีๆก่อนหันใจมันอันนั้นเฮ้ย เรานั่งได้บ่บ่ได้ซ้ำ
เรานั่งบ่ได้
วิวแซ่นี่นั่งบ่ได้วิวแซ่
โอ้ อันนี้ก็นั่งบ่ได้อันนี้ฮะนั่งได้ก็ต้องใส่เสื้อดีๆเฮ้ยบ่มีเสื้อดีๆบ่
ลากได้บ่ไอ้ลองลองลากบ่เนาะ
ไหนเจาะเยาะ เอาล่ะ
สิได้
ไม่เจาะเอาล่ะเยาะ
บ่ได้
มันบ่แม่นพื้นมันบ่แม่นพื้นนั่นปูนนะ
แม่นพื้นปูนก็ได้
มันมันมันบ่ไปเฮ้ย
บ่ ถือให้ในเสียงไหมนี่สิอธิบายสู่สู่เพิ่นฟัง
อืม
ให้เรานั่งนี่แหละลากเอา
โอ้
ดึงเอานี่นะมันจะง่ายกว่า
ดึงเอาบ่
เออมันมีบอลจับเด้เขาบอกมันจะปีนให้เรานี่นั่งนี่นั่งคือนั่งทางกลางบอกให้มันนั่งเงียงนั่นงี้นี่สมมุติลองเบิ่งก่อน
อืม บ่ให้เราใส่เสื้อก่อนเฮ้ยมันอันนั้น
มันชับอ้าวเอ้ย
ฮะ ซบไปยอ
ชับอ้าว
ลองจับให้เราเบิ่งก่อนพอได้ช่อย คันบ่ได้ก็บ่เป็น
ตายกันเราไป
เราขึ้นท้องเฮือนเราสนุ่งเสื้อ
เออ
สินกับสินเปื้อนๆแบบนี้เราบ่ใส่กัน
ดึงให้มันตึงๆล่ะสินดึงให้มันมัดให้มันตึงๆมัดบ่ตึงนู้น
พิการแต่เกิดเนาะ
ธรรมดาน่าจะเอาเสือกมัดเนาะ
เอาอาบน้ำก็ซ้ำบ่อาบคือว่าแล้วน้องอาบน้ำแล้วน้องก็ ข้านไปนั่นนี่เนาะ
โดย
โอ้ บัดขึ้นเฮือนเราสิขึ้นได้ซะบ่
ได้เยอะเงี้ยตะกี้
บาย ขึ้นเฮือนเราขึ้นได้บ่
ได้ได้อยู่
ให้เรานุ่งเบิ่งกับเจือแล้วลอง
อืม
สอนเราวิธีการใส่
โล
ให้เราลึงนิดนึงกันนะ
เอาให้เราขึ้นทั้งเฮือนก่อนเว้ย
เออเมีย เมียเนาะตะมอยปลงฮะ
เออ
อืม
โอ้ เบิ่งเราสิขึ้นทั้งเฮือนนะโอ้ แต่ละมื้อก็ขึ้นแบบนี้เลยบ่าย
โดย
โอ้เฮ็ดกับบาปน้องแห้งเลยเนาะ อ๋อ เพื่อสิขึ้นขั้นใดได้บ่ได้ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ละตุ่นมันปวดท้ายปวดหยังก็
ปวดท้ายลงมาก็ลงมาแบบนี้เนาะบายกลางคืนเราอยากเข้าห้องน้ำปวดท้ายปวดหยังก็เนี่ยนำก็ลงมาแบบนี้หรือบ่
แม่น
อืมก็คานลงมาตามนี้แล้วนี่
แม่น
ห้อยแถวนี้มีแต่ห้อยเราไปเนาะกะยอเนาะ
แม่น
อืม
สิ้นนี่สิ้นใหม่ๆนี่ก็ฉันใส่ตัวเดียวก็ขาดเบิดแล้วบ่
เอามันมันได้ถูได้ใส่สินโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งห้อยเราไปนี่พี่น้องเอ้ย ถูไปถูมาแถวนี้มีแต่เป็นห้องห้องเราไปเบิดเนาะ
โดย
อืม ก่อนอื่นเนาะที่วิลลี่เห็นนี่ ส่งเสื้อนี่สำคัญได้เฮ้ย ใจ ส่งเสื้อนี่เป็นส่งเสื้อแบบส่งเสื้อขาขายาวเสื้อขาสั้นส่งขาสั้นยังก็ได้ง่ายเนาะ
เรานุ่งทรงบ่นะเด้เรานุ่งได้อยู่
เออคันนุ่งส่งกับเวลาเราข้านไปข้านมามันมันก็
นุ่งทรงเออได้อยู่นะ
เป็นแต่ย่านตกแท้เว้ย เราเราเคยตกอยู่บ่ไอ้เราเคยตกเคยยังอยู่บ่
อาบน้ำแล้ว เคยอยู่เคยอยู่
โอ้ยไปตกโรงงานแห่งช้ำตืมแล้วเนาะ
โอ้ ช่วงนั้นเราตกกับน้องกับอีต้นอยู่เรา
คันธรรมดาเนาะคันเล่าได้อยู่นี่ ถ้าว่าเนาะบ่บ่นอนสูงนะแบบนี้คนแบบนี้นอนต่ำๆไว้เนาะ แบบว่าคือเทิงเฮือนเทิงหยังซี่นอนยากก็บ่ขึ้นนะ
โดย โดย
เออ บ่ใจเพิ่นสิให้ขี่ล้ออันนี้พี่น้องเอ้ย อืม บ่ใจเพิ่น เพิ่นสิให้น้องเพิ่นขี่รถขี่ล้อ
ตะกู้เท่านั้น
แต่ว่ารถเข็นนี่เรานั่งบ่ได้แม่นบ่
บ่
โดยน่ะนั่งบ่ได้
บ่มัน มันน่าจะนั่งยากเนาะไอ้ว่าเพราะว่ารถเข็นนี่มันมันต้องมีคนอยู่เนาะ
ได้ไปรีขาแล้วพับแบบนี้แล้วนั่งบ่ได้เลย
เพิ่นเพิ่นขึ้นบ่ได้เลย
ขาแล้วพับแบบนี้ตลอดเนี่ย
เราขึ้นบ่ได้
นั่งบ่ได้
เออ
แล้วมันยากเนาะ
โดย
เราไปถ่ายตอนยามฝนยามนี่แห้งคือบ่ใจว่าเฮ้ยสิยากเนาะ
แม่นยากคืออ้ายเห็นนี่แหละอันนั้นแหละเราก็ค้านมานี่ก็ซ้ำบ่ได้อาบ
คันมีห้องน้ำต่างหากแบบให้เราเฮ็ดพิเศษเฉพาะเราพิเศษต่างหากบ่ให้คือผู้อื่นน่ะ เฮ็ดห้องน้ำพิเศษต่างหากคันแม่นว่าเป็นไปได้เนาะ
โดย
คันแม่นว่านะโอ้แต่ว่าเราเราเขาเขา ห้องน้ำนี่ห้องน้ำนี่คือว่าธรรมชาติแล้วเนาะเข้าป่าโลดแม่นบ่
โดยเขาอยู่หันแล้วอยู่กก
นี่ก็ดี ก็เจ้าเฮ็ดบอนให้เราถ่ายนี่อยู่โกกบักขามนี่
อยู่ไส
กกมะขามนี่บนพังซี
อันนั้นบ่ห้องน้ำน้องนะ
แม่น
นี่แหละบอนเราคานไปขาวๆนี่แม่นเบิดน่ะ
เอ อพี่น้องเอ้ย อีหลีก็มาเห็น อะไรบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นบัดนี้แหล้วเนาะ
พอเห็นแล้วตอนแรกสะเทือนใจดีได้
นี่แหละอ้ายก็คือกันแหละตอนนี้ก็
พิการแบบบ่ได้พิการแต่เกิดหั้นนะ
บ่ได้พิการแต่เกิด
ญ้อนพ่อแม่ตัวเองเฮ็ด
เป็นญ้อนว่าพ่อแม่ตัวเองเนาะ
ถิ้มแล้วล่ะเอาไปถิ้มอยู่ป่าอีก
โดย
ก็ยังบ่รู้ว่าจิตใจเขาเจ้าเป็นคนหรือบ่เฮ็ดได้ฮอดปานนั้น
คนเฮาเพื่อนเนาะเอาเพื่อนมาถิ่มลูกแล้วบ่ลักษณะบางคนที่เขาเลี้ยงลูกบ่ได้ก็ก็เคยมีอยู่ได้คนถิ่มลูกเขาก็เห็นคลิปมันก็เคยมีเห็นบ่เขาปะลูกถิ่มลูกบ่อยากดูแลลูกเพราะว่าหนึ่งมาภาระการดูแลของเขามันเบิ่งลูกบ่ได้ แต่ว่าเพื่อนว่าถิ่มแล้วลักษณะว่า ผู้นี้เนี่ยอาจสิยังมีดวงที่ว่าสิได้อยู่ต่อนะ
มาเจอใครจะมาเจอกับป้าของเจ้าเนาะ
โดย
เพิ่นเลี้ยงเอา คันว่า
อืม
บ่มีไผเลี้ยงจักสิเฮ็ดแนวใดย้านบ่ได้อยู่ฮอดทุกมื้อนี้ซ้ำ
โดย นั่นแหละ
อืม
มื้อนั้น เจ้ารู้บ่มื้อเลาไห้น่ะ
เราเราให้เราเป็นยัง
โอ้
เป็นยังคือคือให้ก็
แล้วว่าก็เจ้าเอาสิ้นเลาแม่นบ่
และ มื้อนั่นแหละอ้ายซื้อสิ้นห้าพื้นเนาะ
อืมอืมอืม
ห้าพื้นแล้วมีน้าสาวน้าสาวเมียอาเมียน้องว่า
อืม
น้องเอ้ยสิ้นนั่น คอนนั้นคอนนุ่งแต่สองพื้นให้เจ้าสามพื้นแล้วมันขาดแล้วเอ้ยสิซื้อให้อีกนะตอนว่าน้องมีสิ้นห้าพื้นก็จะซื้อให้แต่ขอสองพื้น
อ๋อ เออเออเออก็แบ่งปันนั่นแหละ
สามพื้นแล้วให้น้องแม่น
แบ่งปันกันนั่นแหละ
แม่น
บ่
เออ
แล้วเมื่อหน้าสิ้นมันขาดแล้วเอ้ยซื้อแทน
เออเพราะว่าผู้นี้ก็บ่มีคือกันต่างคนต่างบ่มี
แม่น
อีกอย่างก็คือเราซื้อมาให้นั่นก็ซื้อมาให้ใส่นำกันแนวอยู่แนวกินเอามาให้ก็เอาไว้กินนำกันนั่นแหละ
แม่น
อยู่นำกันเด้ซุเจ้าก็เป็นคนเลี้ยงเลา
แต่เราก็ เราก็มาลงให้อยู่ลุ่มนะ
เราให้บ่
ป๊าดลีเลาไห้ได้ไห้ว่ามื้อนั้น
เราให้
ให้ดังบ่
สุดเลยไห้บ่คนดน อยากผูกคอตายบ่อยากอยู่
แม่น
บ่อยากอยู่
บ่หนึ่งมาน้องแบบว่าเอาง่ายๆซะว่าเราบ่สมบูรณ์นะ
แม่น
คือเว้าภาษาบ้านเราว่าบ่สมบูรณ์แบบอะนะ
แม่น
คือเฮาสิถือหลายก็บ่ได้น้อง
คนเป็นแบบเป็นแบบนี้แหละแบบใจบ่เต็มนะนะใจบ่เต็มร้อยนั่น
แม่นๆบ่ใจสิให้ให้เราขี่ล้อบ่บ่ใจ
ต้องรู้ใจเลาตลอด ข้อยก็รู้ตนเลาก็ว่าบ่เป็นหยังดอกซื้อมาให้ใหม่
เอา
ก็จั่งได้เซา
บ่ได้คอฟฟี่คืออ้ายเว้านี่ คือเลานี่คนใจดีได้นี่ฮะเลาเว้าแหละคันไปอยู่อยู่นำคนใจร้อนน้องฮู้บ่เขาอยู่นำบ่ได้คืออ้ายเลาใจดีได้นี่เราเว้าแบบใจเย็นแบบเห็นบ่คือน้องพัดเป็นคนใจร้อนแน่สมมุติว่านะคือ จั่งซี้
คนผัดเราบ่เคยได้เด้เราได้
อืมบ่เคยได้เราได้เราก็อันนั้นเนาะ
แต่ว่าเขาบอกแล้วมือเอามาให้ก็ให้ใช้นำกันนั่นแหละอยู่นำกันแหม
เอาก็กินนำกันนั่นแหละคุณว่า
มื้อมื้อวานนี้ก็มีอ้าย เรามอบเงินเท่าไหร่ล้านปลายบ่
อ๋อมีคนมาหาเมื่อวานนี้
โดย
อืม เพิ่นมาหาเพิ่นเอาเงินให้ล้านไปเออก็น่าสงสารน้องอยู่ มื้อนี้มาบ่มีหยังเอาเอาตัวนี้แหละแก้ไขน้องก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้สินของ
อยู่หลังรถว่ะ
เอื้อยฮักเพิ่นมาจากต่างประเทศแล้วเพิ่นซื้อมาไว้ให้แจกคนพี่น้องเอ้ยเบื้องต้นบันสวน นายของเอื้อยผู้ใจดีโอนใหม่เนาะ เออ เว้าภาษาลาวเป็นอยู่ที่ภาษาลาว โอ้โดยเป็นอยู่เนาะ อืม เจ้าชื่อหยังนี่ชื่อเจ้า
โดย
นะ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 มือใหม่ปลายภาษาลาวนะ
อิสลาม
ชื่อชื่อเจ้าชื่อหยัง
มาเจอ
นะละมือใหม่
มาเกอะ
อ่ะ
นางตาโหย
ฮะ
นางโทย
ตาโฮย
เออ
นางตังโฮย ชื่อเรานางตังโฮยพี่น้องเอ้ยซึ่งภาษาเขาเจ้าบิลลี่ก็ใส่ได้แต่ว่าบ่เบิดนะพี่น้องเอ้ยเป็นแต่น้อยนึงน้องเบิ่งแขนแขนน้องก็บิดเลยเอ้ย อืม บ่ใจ คันเราคันเราใส่ส่งเนี่ยนะแล้วเราไปมันมันแล้วมันสิยากบัดตอน เข้าห้องน้ำเนาะ แต่ว่ามันมันสะดวกสบายบ่เพื่อนว่าเราใหญ่แหละคนอื่น อืม
อืมกินแจว
กินแจ่ว
กินแจวกินปัง
อืม กินแจ่วกินปอง
อืม
ปองนี่คือหยังวะนะนะปลาปองปลาบ่ล่ะ เออปองปลาโอ้เห็นว่าพร้อมมันหัวพร้อมได้พี่น้องเอ้ย อืม ปองปลาเนาะ กินแจ่วกินปองปลา
ลูกกำลัง
อันนี้เฮือนเฮือนตัวอยู่นี่ อยู่น้ำเพิ่นดนแล้วบ่มาอยู่นี่หรือว่าอยู่อยู่แต่เกิดบ่
เออเชิด
แต่เกิดเกิดก็อยู่นี่แล้ว โอ้ อืม
nó ở đi tua chỉ cái cái
เราบอกหน่อยๆว่าเราจะขึ้นนะเด้อเราระวังตกแล้ว
ao người đi tôi thấy người vô tên
เออพี่น้องเอ้ยเอาหัวตลอดเลย อืม อันนี้ก็ ข่อยก็มานำเบาใจเบาใจพามาหมู่กัน
อ่ากันใจ
ค้า ค้าจะนี่จะไปไปนี่ก็ไปแบบนี้รถบ่
นกตรัก
เคยตกแต่เฮือนบ่
เออดอก
ตกบ่
ไป เกิดมวยเกิดดอก
อืม
ว่าจะบอก
เออเอาเอา
แล้วแล้วตก
เลยตกเลยเลยบ่
อืม
เจ็บบ่
เจ็บ นี่เจ็บอืม
เจ็บบันได
นี่
เจ็บบันคอ
อืมนี่เจ็บนี่
เจ็บละเจ็บบ่า
บ้านนี่
โอ
บ้านนี้
้
นี่ วันวันนี้
บันได
วันนี้ข้าว
เอาหัวก็ลงอีก
เออลงเลย
อ๋อหัวแตกบ่
เออ
อืม เวลาไปเนี่ยก็ไปนั่นนั่นจะไปได้บ่รถเข็นน่ะไปบ่ดู
กรณีว่าออก
มันสิไปได้บ่โอ้ ระวังนะ
สะดวกในการ การกินการอยู่เราออกเรื่อง
ไปได้บ่
กินนำกันคือเก่า
อืม
เจ้ากับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันคือเก่า บ่แม่นได้ว่าออกเฮือนต่าง
โอ้ยรถมัน
ออกเฮือนต่างแล้ว
มันมันอันนั้นอยู่แต่ว่าพื้นว่าหนทางมันคุกคักคุกคักพี่น้องเอ้ยโอ้ระวังหนีบมือโอ้
คือเก่านั่นแหละ
รอหนีบมือ ไปแบบปกติเลยนะไปสมมุติว่าไปแบบบ่มีล้อจะเนี่ยสมมุติบ่มีล้อได้ซะ
เอาไม้มานั่นน่ะได้บ่ไม้มาค้ำเอาสองข้างแล้วไม้อันนั้นได้บ่
ฮะ
เพื่อนี่นะนี่มือ
มัน บ่คันปกติหันเรานั่งแบบนี้หัน ล้อนี่ถึกแล้วล้อเนี่ยแบบเนี้ยถึกแล้วต่างแต่ว่าดินเนี่ยมันบ่ได้
ดินมันบ่ได้
ดินดินมันเป็นกลุกๆเออ เพราะว่า ล้อนะโอเคแล้วล้อหันแต่ว่าดินโอ้
บ่ได้ปีนได้ก็
กาแฟกาแฟ
เจ้านั่งทางกลางแหละยับขึ้นมานั่งทางกลาง
เราต้องนั่งกลาง นั่งบ่บาลาน
บ่แม่น
ยับ
ซ์กัน
ยับไปอีก
ขาแล้วฮะมันอันนั้นนะเฮ้ยเอาเอา
เออยับ
โอ้ยน้อง
นั่งทางกลางแหละมันจะบ่ปีน
อย่าว่า
เออยับไป ยับไปอีก
บ่เวลา
บ่ได้ดอกพื้นมันบ่ได้
บ่พื้นนะแถวนี้มันบ่ได้เนาะ
เบิ่ง
คันแม่นเหลือนู่นเนาะ
อืม ว่าเราไปนะเคยขึ้นแล้วเราไปเข้าห้องน้ำเราตูดไปนะ
อย่าแล้วเนาะคันนั่งบ่ได้แล้วก็อย่า
นั่งบ่ได้ก็บ่ต้องนั่งแหละ
บ่ได้จึงฝึกบ่ได้จึงฝึก
ให้มันชินนะเนี่ยเจ้าก็กินบ่ป่าเนี่ย
ยืนแซ่ก็นั่งบ่ได้อิหยังก็นั่งบ่
กินค่ะ
กินบ่ป่า เอาป่าเอาไปกินเด้อ
โอ้ยไป
ปลา เออเพิ่นบอกให้เอาให้ไป
เอาไว้นี่ก็ได้
อ๋อ
ไอ้ซื้อปลามาให้
เบาใจเพิ่นซื้อปลามาให้
ไอ้ซื้อปลามาให้เอาไว้กิน
ขอบใจเบาใจเพิ่นเอ้าเราเป็นยังไง เอ้าเราเป็นยัง
จะได้
ใจเพิ่น
ขอบใจขอบใจนะเอาไป
เอาไปกินมื้อแลง
<laughs>
ขอบคุณเด้อขอบใจหลายเด้อเออบัดนี้
เด้อคนเด้อ สวย
เฮ็ดกินเฮ็ดกินนำกัน
โอ้ นี่เบิ่งเสียมาสิเอา
มีหยังก็แบ่งปันกันกิน
ให้ยนี่ นี่ กินน้ำกันเด้อกับคนอยู่เฮือนน่ะเด้อ เออเจ้าเบิ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งเจ้าหั่นแหละ
เด้อ กิน
โอ้ยเนาะ <laughs> เฮาเว้าอีตนเลยเบิ่งเว้าบ่ออก โดยนะอันไป
เด้อ
เออ
อยากกินอยู่บ่ป่านี่ยากหรือวะ
กินเด้อ
อยากอยู่เนาะ
อยากกินเพิ่นว่า อืม
น้องพา
ไม่ดังนั่นนะละมืออันไม่ดัง
พากันไปลิ้นอยู่เพิ่น
อันไหน
กูจะลางมัน
ตะดังบ่
อืม
อันไหนเบาใจนะคันไม่อันโอนของช่วยเหลือไม่ละเอิ้นเบาใจเด้อ
ไปเลยไปเลย
อันไหน เออคือนายบิลลี่
นี่ไหม
เออคือนายบิลลี่ อันไหนเบาคอฟฟี่
นาย
คอฟฟี่
พี่
คอฟคอฟฟี่
อันวันจะคุยวะ
อืม
อันวันจะคุยวะ
ตะเบิน
เปิ้ล
อืม
อะไรกัน สบายเลย
ดิฉัน
ชักชักมือเร็วขึ้นก่อนเราคนนึงอันเรื่องป่วย
ลูก
เราถามยังประมาณครอบครัวหรือยังประมาณนี้นะเราถามมียังสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวมันยังแปลขึ้นคำศัพท์พอออกเลย
จะบอก
เราถามว่าเรามีครอบครัวหรือบ่อย่างว่านี้นะ อืม เราไปไปมาไปมาไปมาท่านี้เอาไปมาแข้งขาจะมันบ่บาดบ่ขาจะนะ
มีกันคาด
บาท
บ่บาดบาดภาษาเขาจะเอิ้นยังวะภาษาอยู่พี่นะ เกิดบ่ เวลาจะไปถ่ายจะไปถ่ายอยู่ไสถ่ายอยู่ต้นไม้ต้นนั้นบ่
นี่
อืม เมื่อยบ่แต่นี่ไปพุ่นนะเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยเนาะ อืม
เป็นปันมือนี่ นี่จะจ้างนี่ คือจะขัดจ้างมันเคยคุณโจ้เนี่ยเฮ้ย
เออเราก็เข้าใจแบบครบถ้วนตั้งแต่ว่า กระโตเราบ่สมบูรณ์แห้งนะพี่น้องเอ้ย อืม สั้น
เราเจ็บน่ะ
เจ็บมัน
เรานั่งนี่แป๊บเดียวจะได้เราก็
เจ็บบ่เจ็บเจ็บกระโตบ่เนี่ย ได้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 ปีนอีกบ่บัดนี้
เจ็บ
เจ็บหัว อืม บัดนี้บัดนี้เราเราเราปีนนั่งพักนี้ได้บ่เฮ้ยบัดนี้คือสมมุติเราปีนนะหรือว่าต้องนั่งแบบนั้นตลอดเลยบ่
ขาเบิ่งครับ
มันเหยียดบ่ได้สิ
เออความหมายว่าแบบคล้ายๆว่าแบบ หักกระดูกหักเอียงหักตึงยังหน่อยเลยเนาะ เขาเบิ่งนี่
มัน กระดูกทับเส้นประสาท
อืม พี่น้องเนาะ น้องสาวคนนี้โอ้
นั่งบ่ได้
บอนบอนเราไปอาบน้ำบางหันนี่เราเราอาบน้ำอยู่หันเราข้านไปข้านมากับซ้ำบ่ได้อาบคือเก่าแม่นบ่
ฉัน
ข้านคันลงลงมาสู่พื้นคือเก่ากับซ้ำบ่ได้อาบ
เพื่อนบ่ได้อาบคนเดียว
อืมอาบบางหันก็เปื้อนแล้ว นายอันไหนนะละมืออันไหนคอป
ครบ
อืมหรือว่าก๊อปก็ได้
อ่านวันหนึ่งเปิดหรอ
ตะเบิน
วัน
ตะเบินตะเบิน
อ่ะวันวันวันเป็นกุย
ตะเบินตะเบินมันบ่คือกันนะ
ถ้าว่าไหนๆ
อ่าเบินเบินเบินอันเบิน
ไอ้มาพี่ไอ้
คือเราเดี๋ยว
มา ภาษา
โอ้เราถามเรื่องนั้นส่วนโต
เรื่องส้นโตตอน
เราถามเรื่องส่วนโตบ่นะครับ
บ่
ฮะ
เขาสมมุติว่าจะไปนี่จะไปถ่ายนี่จะไปไปได้ไปคอยเบิ่งดูหน่อยหนึง
ไปเลย
เมื่อยบ่ไปของพุ่นน่ะ
เออมือเลย
อืม ขับไปนี่กับไปผู้เดียว
ไปเร็ว
ขามาก็มาผู้เดียวบ่
อืม ไปเลย
อืม
เจอก็รอ โหน่าเลยก็ไปมีอาจจะเนี่ยไปจะบ้าอื่นก็ไปจะก็ได้ไปจะบ้าอื่น
อืม จะเว้าภาษาลาวได้บ่
อืม
ข่อยฟังนำบ่ทัน
เออคันนี่
เอา
คานนี่
อืม
เจ้าก็เว้าลาวแหละ
เออแม่นเราบ่เข้าใจ
วัดนี่วัดตะพดตินี่
อ่า
บัดฮอดยามฝนแฮ่งอันนั้นแหละคันใดมื่นนี่ยามเราตกอีก
เออยามฝนนะเนาะบ่อ้ายยามฝนเราก็ตกดุอยู่บ่มื่นดุอยู่บ่
ก็ตกดูได้
ฝนตกเนาะอืม
เจ็บแล้วเจ็บอีก
ตกดูได้ตก
ไม่ได้ว่าว่าไง
คันฝนตกแล้วแฮ่งบ่เว้าเลยแหละ
จ้า
ที่ว่าจำเป็นจำเป็นนี่ก็คือหลักๆนี่จะเป็นว่าเรื่องเสื้อผ้าเนาะเพราะว่าเราเวลาเราอาบน้ำแล้วก็สำคัญสุดนี่คันมีบ่อนห้องน้ำสะดวกสบายก็สิโอเคอยู่เนาะอืมอันอยู่อันกินเนาะเบิ่งเฮือนซ่านเจ้าก็บ่มีบ่ประตูบ่เอี่ยมนี่บ่ได้ใช้บ่หรือใดๆนี่
บ่มีใช้ตกลง
บ่มี หลังคาน่ะก็บ่มีบ่หรือใดๆ
โดย
อ๋อ
ลมพัด
ลมพัดลมพัดแล้วมันปลิวเลยบ่โอ
เดี๋ยว้เราเนี่ยได้อยู่ยาวไปอยู่
หลังคาเฮือนเราเว้ยอันเราคือสิใช้ได้อยู่ดอกตั้งแต่ว่าใจมันสิได้บ่พื้นว่าพื้นดินบ่เราอยู่นะมันต้องได้ปรับปรุงอิหยังหลายๆอย่าง
ปรับปรุงก็บ่ได้ฝนตกมันก็ซอบดูคือเก่า
เนาะ
บ่เราแปลงน่ะ
เนาะ
มันบ่แม่นซีเมนต์
อืมมันก็ไปยากแล้วเราติ่งโตน้อยหนึงนี่เปื้อนโลดนะคันสิเว้านะสิ่งที่อาบหรือบ่อาบก็มีความหมายจำเก่าเนาะอาบมาค่อยเบิ่งเราลากลากๆมาตั้งแต่ตอนอาบน้ำมันก็เปื้อนแห้งนะ
แต่เรายังไคอย่างหนึ่งก็คือเรายังอาบน้ำตลอดได้
แม่นแล้วอาบน้ำตลอด
อันหนึ่งวันต้องอ้ายเอาปลาไปไว้ก่อนก็ได้อ้ายเอาปลาไปไว้ก่อนปลาบ่ใจเพิ่นซื้อให้คันเฮ็ดกินแล้วเฮ็ดกินนำกันเบิดเฮือนแล้วเนาะ
โดย
กินนำกันเป็นครอบครัวเลยเนาะ
โดย
อ๋ออืมๆก็สิ้นนะเอาเอาขึ้นไว้ให้น้องเลยก็ได้ให้เพิ่นเอาไว้ให้เด้อให้เพิ่นเอาขึ้นไว้ให้เด้ออืมดังก็ละละเมอคือนายบิลลี่อันไหนเบาใจเนาะโอ้ยเราใส่เชือกสมองลายเติบได้จำชื่อเฮากับตัวเฮ้ย
เซฟเลยนะ
เออเซฟชื่อไว้